มีลุงไม่มีเรามีเราซึ่งเป็นวลีที่ทรงพลังที่สุด
เชื่อว่าทุกคนในที่นี้คือจำได้แน่ๆเนาะ
เชื่อว่านะคะเราก็คงจะจำกันไปตลอดนะอยู่
อืม
ถูกบันทึกไว้ในประวัติศาสตร์หน้าประวัติศาสตร์การเมืองไทยแล้วนะคะ
ครับ
ด้วยการเลือกตั้งปี 66 ที่มีผู้มาใช้สิทธิ์มากที่สุดใช่ไหมคะตั้งแต่มีการเลือกตั้งมาถึง
ครับ
70 75 76% 76% นะคะมีการผู้คนออกมาใช้สิทธิ์มากที่สุดวลีมีลุงไม่มีเราเนี่ยตอนแรกก็สงสัยเพราะว่าตอนที่คิดเนี่ยก็คิดว่าทีมงานช่วยกันคิดตกลงใครคิดคะ
76 76 ครับ เอาแบบแม่นๆเลยไหม
คิดได้ยังไงเอางี้ดีกว่าที่มาคิดตอนแปรงฟันหรือคิดตอนไหนอะไรอย่างนี้
คำนี้โผล่มาตอนไหนเนาะ
หรือคิด
คนที่คิดเนี่ยคือหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ
อ่
อ้าวเหรอ
ขึ้นมาตอนที่ตื่นเช้ามาแล้วผมก็จะอ่านหนังสือพิมพ์ทุกเช้าใช่ไหม
า
ไทยรัฐมติชนเดลินิวเป็นฉบับเป็นฉบับเนี่ย
ค่ะ
แล้วก็ไม่ปกติก็จะอ่านของพี่มาเลของกิเลนอะไรประลองของคนที่เป็นคอลัมนิสต์ของไทยรัฐที่รู้จักกันมาตั้งแต่โบราณโบราณอะไรอย่างเงี้ยแต่อันเนี้ยมันเหมือนกับว่าเป็นนักข่าวเป็นเขียนมาโดยที่ไม่ได้เป็นคอลัมนิสต์เขียนนะ
อืม
เราก็เลยไม่รู้ว่าเราจะให้เครดิตใครแต่ว่านี่เวลาใครพูดก็จะเล่าให้ฟังว่าเนี่ยมาจากไทยรัฐเนี่ยมีคำว่ามีลุงไม่มีเราแต่ถ้ามีเราไม่มีลุงเนี่ยผม
มาเติม <laughs> มาเติมนะแล้วการเลือก
ใช่เพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือมันมาจากการอ่านหนังสือเยอะๆแล้วก็เห็นวิธีคิดของเขาอ๋อมีลุงไม่มีเราแล้วก็ไม่เคยคิดที่จะใช้ไม่เคยคุยกับใครแล้วก็ไม่เคยคิดว่าจะใช้แต่ด้วยความที่ตอนไอ้เลือกตั้งตอนนั้นเนี่ย วันหนึ่งขึ้นเวทีอย่างเงี้ย 8-9 ครั้งครับพี่ 8-9 ครั้งต่องานต้องขึ้นเวทีคือหมายความว่าขึ้นปุ๊บจับไมค์ปุ๊บพูดเลยใช่ไหมบอกว่าหาเสียง
อืม
4-5 จังหวัดพร้อมกันเนี่ยแบบว่า
ใช่
ทั้งกรุงเทพเราต้องไปนครปฐมไปต่อราชบุรีไปกาญจนบุรีแล้วกลับมาอีกทีเนี่ยแต่9เวทีเนี่ยมันไม่มีการได้ซ้อมมันคือขึ้นแล้วก็ปัชดะสดทันทีอะไรอย่างเงี้ย
จับไมค์แล้วต้องพูดเลยเนาะ อืมอืม
คราวเนี้ยไอ้ตอนนั้นคุณอ่านอะไรอ่ะมันก็อยู่ในหัวคุณ <laughs> มันก็เลยถูกจัดอยู่ในระบบอยู่ในลิ้นชักสมองพอถึงเวลาแล้ว จะอะไรดีนะก็เลยปล่อยค่อยๆปล่อยของออกมาตามธรรมชาติก็มีลุงไม่มีเราเสร็จพอพี่น้องพอประชาชนเฮก็เลยเอามีเราไม่มีลุงไปอะไรต่อให้เพราะว่ามันของอันเนี้ยคิดสดบนเวทีสามย่านไม่ได้เตรียมอะไรมาก่อน
อ่าที่สามย่านมิตรทาวน์
ทุกคนก็คงมองหน้ากันว่ามันตัวผมเองยังงงเลยเพราะว่า พอลงมาจากเวทีปุ๊บเนี่ยมีนักข่าวจากฝรั่งเศสผมจะไม่ได้ฟรานซ์24อ่ะเขาไปเขียนเป็นภาษาของเขาฝรั่งเศสว่าประมาณว่าแบบ no uncle no us ก็จะกลายเป็นว่าต้องการจะเขียนว่าพรรคเราอ่ะเป็นพรรคที่เอาแต่คนรุ่นใหม่แต่ไม่ใส่ใจคนรุ่นใหญ่ไม่พูดเรื่องบำนาญประชาชนไม่พูดเรื่องการ เดินทางในเมืองที่อาจจะเป็นมีผู้สูงอายุเยอะอย่างลำปางอะไรทั้งหลายเนี่ย
อืม คือเขาไปตีความอีกแบบหนึ่งใช่ไหมฮะ
ตัว ผมเองยังกังวล ว่าจะกลายว่าทำให้ดูว่าก้าวไกลซึ่งคนอาจจะดูว่าเป็นพรรคของคนรุ่นใหม่อยู่แล้วเพราะว่าเราก็ดูอายุเฉลี่ยน้อยกว่าพรรคอื่นเขาเนี่ยจะเข้าใจผิดหลังจากนั้นทุกเวทีพี่แจ๊คสังเกตผมขึ้นมาเลยว่าพรรคก้าวไกลพรรคของคนรุ่นใหม่ที่ใส่ใจทั้งคนรุ่นใหม่และใส่ใจคนรุ่นใหญ่ตลอดเวลาและเป็นอย่างนั้นจริงๆเพราะว่าจังหวัดที่มีผู้สูงอายุอย่างลำปางนี่สูงที่สุดในประเทศเราชนะ
อืม
ใช่ไหมเราไปจังหวัดอย่างภูเก็ต
ครับ
อายุน้อย ภูเก็ตภาคใต้เนี่ยทั้งยะลาปัตตานีนราธิวาสเนี่ยอายุต่ำกว่า 40 ทั้งนั้นเป็นคนจังหวัดวัยรุ่น คือพอเรารู้ข้อมูลว่าจังหวัดไหนเนี่ยมีพี่น้องรุ่นใหญ่เยอะมีคนรุ่นใหม่เยอะเนี่ยก็ต้องดีไซน์ไปให้ถูกก็แก้ทันแต่ก็กลัวอยู่
อืม
ก็เลยผมก็เลยคิดว่าตอนนั้นเนี่ยพวกเลขาอย่างคุณชัยธวัฒน์อะไรที่เขายัง
งงเพราะใช่คุณตอบบอกว่าคุณทีมคิดเอง
งงๆอยู่ว่าอะไรแต่ว่าคนเทอยู่ใช่ใช่ใช่
ใช่ก็จริงๆก็คะแนนมาทุกภาคเนาะภาคใต้เราก็คะแนนเป็นที่หนึ่งใช่ไหมคะ
ครับ
ครับครับ
ไม่ใช่เฉพาะบางจังหวัดอะไรอย่างนี้
อืม
ใช่ใช่
คือเมื่อกี้ฟังแล้วชอบมากเพราะว่าเหมือนของคุณทิมก็คือ
แต่จริงๆนับลุงไม่หมดพี่เจี๊ยบมีลุงไม่มีเรานี่นับลุงไม่ครบถ้าลุงนับลุงครบอาจจะไม่ได้เป็น
เออ
almost
อ๋อใช่อ๋อจริงด้วยเป็น almost
อันนี้ก็เพิ่งคิดได้ครับโทษที
ครับคือหมายถึงว่าสิ่งที่ชอบคือหมายถึงว่าคุณทิมก็คืออ่านหนังสือแล้วเก็บเรียกว่าเก็บข้อมูลค่อยๆเก็บทีละนิดแล้วพอมันอยู่ในคลังลิ้นชักมันจะหยิบมาใช้ตอนไหนก็ได้เนาะ
ต้องเรียกว่ามันซึมมากกว่า
มันซึมเนาะ
มันซึมถ้าเกิดเก็บนี่หาไม่เจอแต่พอมันซึมแล้วมันก็คือว่าอันไหนที่เราคิดว่ามันเหมาะสมมันเหมาะกับสถานการณ์อะไรพวกนี้มันก็
ครับ
จะใช้ออกมาณตอนลักษณะแบบนั้น
อืม ครับแล้วที่ชอบคำเมื่อกี้ก็คือตอนขึ้นอะไรนะครับตอนขึ้นอย่าหลงตอนลงอย่าท้อ
ครับครับ
คำนี้ก็ดีมากๆรู้สึกว่าจริงๆทุกท่านน่าจะปรับใช้กับชีวิตได้เหมือนกันเนาะหมายถึงว่าตอนที่เราทำอะไรอยู่ในจุดสูงสุดหรือว่าสูงแล้วเราเองต้องอย่าหลงระเริงกับมันขณะเดียวกันถ้ามันลงต่ำแล้วก็อย่าเพิ่งท้อ
อ๋อครับ ใช่ใช่ ใช่ใช่
ผมว่าดีดีมากเลย